Royal Enfield กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับความดุดันและเทคโนโลยีสมัยใหม่นี่คือ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ รถแนวโรดสเตอร์ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง พร้อมตอบโจทย์ทั้งนักขับขี่มือใหม่และมือโปร โดยเฉพาะในสายทัวริงและเดินทางไกล การออกแบบที่แตกต่าง Royal Enfield Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ มากับดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง เฟรมแบบเปลือยโชว์โครงสร้างรถอย่างมั่นใจ ผสมผสานระหว่างสไตล์คาเฟ่เรเซอร์และความร่วมสมัยของรถแนวสตรีท ตัวถังน้ำมันถูกออกแบบให้เพรียวบางแต่จุได้มากถึง สิบสาม ลิตรไฟหน้าแบบเลดทรงกลมเอกลักษณ์บ่งบอกชัดถึง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ Royal Enfield ขุมพลัง สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใหม่เอี่ย หัวใจของ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์แชป้าขนาด สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยของเหลวซึ่งได้รับการพัฒนามาจากรุ่นฮิมาลายัน สี่ร้อยห้าสิบ ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ สี่สิบ แรงม้าและแรงบิด สี่สิบ นิวตันเมตร ส่งผ่านเกียร์ หก สปีดที่มาพร้อม slipper clutch เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งกับการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ มาพร้อมกับโช้คหน้าหัวกลับ upside down จากโชวะขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับระดับพอ preload ได้เพื่อการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าและหลังใช้ยางขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ระบบเบรกและความปลอดภัย ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ โดยใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel เพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นหรือบนทางหลวงเปิดโล่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบาย แม้จะดูคลาสสิกแต่ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ ก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธเพื่อดูการแจ้งเตือนหรือใช้ระบบนำทาง นอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และระบบ Ride by Wire ที่ทำให้การควบคุมรถแม่นยำยิ่งขึ้น น้ำหนักและท่านั่ง น้ำหนักตัวของ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่ารุ่นฮิมาลายันอย่างชัดเจนเบาะนั่งอยู่ที่ความสูง แปดร้อยห้า มิลลิเมตร ทำให้เหมาะกับผู้ขี่ชาวเอเชียอย่างเรา โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ต้องการรถที่คล่องตัวแต่ยังมีความแข็งแกร่งและมั่นคง ราคาคาดการณ์และการวางจำหน่ายในไทย แม้ว่า Royal Enfield จะยังไม่ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากการวิเคราะห์เบื้องต้น Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ อาจมีราคาวางจำหน่ายในช่วงประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนสามหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถสไตล์โรดสเตอร์ที่ครบเครื่องขนาดนี้ บทสรุปจาก Bike Inspire สองพันยี่สิบห้า Royal Enfield Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ คือนิยามใหม่ของความเรียบง่ายที่ทรงพลัง เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่มีดีไซน์โดดเด่น ขี่สนุกมีเทคโนโลยีครบและราคาเข้าถึงได้สำหรับแฟนๆ Royal Enfield หรือใครที่กำลังมองหารถแนวโรดสเตอร์สักคัน Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ฝากติดตาม Bike Inspire อย่าลืมกดติดตามช่อง Bike Inspire เพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งในไทยและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ